สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 11 กันยายน 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการสัตวสาอานันทมหิดล 100 ปีความยินดีแห่งแผ่นดิน วันนี้เวลา 17:35 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์เขตปทุมวันทรงเปิดนิทรรศการสัตวสาอานันทมหิดล 100 ปีความยินดีแห่งแผ่นดินซึ่งคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปีในวันที่ 20 กันยายน 2568 ภายในงานจัดนิทรรศการร้อยเรียงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญรวมทั้งการสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาคนเพื่อพัฒนาประเทศชาติประกอบด้วย 4 องค์ได้แก่มหิดลเปรมปรีความยินดีของราชสกุลมหิดล ปัตตภีปราโมทความยินดีแห่งแผ่นดิน โสตสวัสดิ์นิวัตสยามความสุขสวัสดิ์สู่สยามประเทศและสนองตามพระราชปณิธานอานันทมหิดลจากพระราชปณิธานสู่การสร้างคน นอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาหัวข้อ 100 ดวงใจเรื่องเล่าแทนคุณทุนแห่งความยินดีบอกเล่าเรื่องราวผ่านประสบการณ์ต่อยอดองค์ความรู้สู่สังคมไทยจากวิทยากรผู้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลทั้ง 8 สาขา และการบรรยายพิเศษสัตวรรษสดุดีเล่าเรื่องราวในรัชสมัยที่เกิดคุณูปการปัจจุบันรวมทั้งการแสดงดนตรีสากลและการแสดงศิลปะพื้นบ้านจากนิสิตนักศึกษา เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 กันยายน 2568 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยให้ก้าวผ่านวิกฤตสำคัญทั้งภายในและภายนอกประเทศ ทรงอุทิศพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกื้อกูลปวงชนชาวไทยตลอดรัชสมัยและในด้านสุขภาพอนามัยทรงห่วงใยราษฎรพระราชทานพระราชปรารภให้รัฐบาลผลิตแพทย์เพิ่มให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนถึงปัจจุบันได้ผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์สาขาวิชาต่างๆเพื่อสนองพระราชประสงค์ทั้งมุ่งมั่นพัฒนาวิทยาการแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อพัฒนาสุขภาพอนามัยของปวงชนสนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดมา และในด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาคนล้วนเป็นการสืบสานและต่อยอดมาจากพระราชดำริทั้งยังได้รับการสานต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนำมาสู่การก่อตั้งมูลนิธิอานันทมหิดลพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ตลอดรัชสมัยทรงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่อนุชนรุ่นหลังในการทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่จังหวัดตราด วันนี้เวลา 8:56 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.ซึ่งออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพอนามัยประชาชนณศาลาประชาคมเทศบาลตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสาธารณสุขให้แก่ประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดตราด ซึ่งโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดตราดออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขขั้นพื้นฐานในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคชนิดรุนแรงจำนวน 5 คนและทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยเพื่อหาแนวทางการรักษาอย่างเหมาะสมโดยทรงรับผู้ป่วยทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และโปรดให้ส่งตัวผู้ป่วยโรคมะเร็งโคนลิ้นและมะเร็งเต้านมไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จำนวน 3 คน ส่วนผู้ป่วยน้ำคั่งในสมองและไตวายระยะสุดท้ายโปรดให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตราดพร้อมกันนี้พระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์แก่ผู้ป่วยทุกรายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ต่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเชิงรุกสำหรับการออกหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้มีอาสาสมัครพอสวจากสหวิชาชีพต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราดร่วมให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปตลอดจนให้บริการทันตกรรมซึ่งปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่เกี่ยวกับระบบจักษุรองลงมาคือระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อมีประชาชนมารับบริการรวม 359 คน โอกาสนี้มีพระดำรัสเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งมีพระดำรัสถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
งานที่ชอบทำ คืองานที่ ได้มาเยี่ยมผอ.สว.และได้เยี่ยม ราษฎร ที่อยู่ใน บริเวณนี้ อันนี้เป็น งานที่ หนูคิดว่าสำคัญที่สุด ก่อนจะจบ หนูอยาก บอกให้ ทุกคน ทำตาม ศาสตร์พระราชา คือเป็น สิ่งที่ ในหลวงร.9พ่อของหนู สอน ที่ต้องเรียกศาสตร์พระราชาว่าท่านสอนครอบคลุมมากไม่ได้สอนแค่ปลูกต้นไม้ทำนา จับปลา อะไรอย่างนี้ท่านสอนทุกศาสตร์ โดยเฉพาะศาสตร์ที่ก็หายากค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะไม่มีแล้ว หนูก็ขอทุกคนว่า อย่าลืม สิ่งที่ พ่อหนูสอน
ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเฝ้ารับถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานจำนวน100ชุดสำหรับเชิญไปมอบแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ อาทิหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 กองพันฐานราบ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 และหมวดเรือเฉพาะกิจป้องกันชายแดน จังหวัดตราดเป็นจังหวัดแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีลำดับที่ 24 ปัจจุบันมีสมาชิก 1,987 คน ที่ผ่านมามีการออกหน่วยแพทย์พอสว เฉลี่ยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึง ซึ่งในปี 2568 ได้ปฏิบัติงานไปแล้ว 18 ครั้ง องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรคือที่โรงเรียนพิไกรวิทยาอำเภอพานกระต่ายและโรงเรียนบ้านหนองแดนอำเภอโกสัมพีนครเพื่อรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคและความคืบหน้าของการบริหารงานผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาการดำเนินงานในด้านต่างๆในการนี้เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานประจำปี 2568 รุ่นที่ 7 แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแดนจำนวน 3 ราย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสร้างคนดีของบ้านเมืองโดยนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาการพัฒนาโรงเรียนของกองทุนการศึกษาตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์การปลูกฝังวินัยคุณธรรมและจริยธรรมการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพและการเป็นต้นแบบของนักเรียนทุนพระราชทาน องคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วันนี้ที่หอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีได้บรรยายพิเศษเรื่องสืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในการประชุมสัมมนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นโดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติและคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดตลอดจนองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาบุคลากร การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้มีทักษะองค์ความรู้ที่จะขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง รวมทั้งเปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันกำหนดแผนการดำเนินงานให้เป็นรูปธรรมนำไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เจริญงอกงามและมั่นคงยั่งยืนถาวร ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สังคมและวัฒนธรรมสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย โดยยังคงรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาไว้ตามแผนแม่บทการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธศักราช 2566 ถึง 2580 ซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์สำคัญที่กำหนดทิศทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของประเทศไทยในระยะยาว อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอนาคต องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโครงการที่พระราชมงคลวชิรปรีดา ปรีดาฉันทกโรเจ้าอาวาสวัดป่าดานวิเวกขอพระราชทานถวายเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้ให้คงสภาพความอุดมสมบูรณ์และเป็นที่สัปปายะสำหรับให้พระสงฆ์ปฏิบัติกรรมฐาน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2566 ปัจจุบันได้ขอใช้ประโยชน์จากทางราชการได้แก่กรมป่าไม้จำนวน 2,124 ไร่ ซึ่งอนุญาตให้ทำประโยชน์ในระยะเวลา 30 ปี และสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจำนวน 1,417 ไร่นอกจากนี้กรมป่าไม้ได้สำรวจความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ 35 แปลง เก็บข้อมูลแล้วเสร็จ 24 แปลง พบความหลากหลายของพันไม้มากถึง 198 ชนิด พบมากที่สุดได้แก่ ต้นประดู่ป่า ต้นติ้วขาว ต้นข้าวหลามดง และต้นหัสคุณ ทั้งนี้พบพันไม้ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์คือต้นมะพร้าวทานทองและไม้พื้นถิ่นคือต้นกฤษณาน้อยซึ่งกรมป่าไม้จะหาแนวทางในการขยายพันธุ์และอนุรักษ์ต่อไปรวมทั้งยังจัดกิจกรรมอบรมชาวบ้านและเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วย ส่วนกรมการแพทย์แผนไทยได้ศึกษาสรรพคุณทางยาของพืชสมุนไพรได้แก่ต้นถอดเสี้ยนและต้นจันเทศขึ้นทะเบียนยาสมุนไพรแล้วคือชาชงสมุนไพรอรุณวายโยยาต้มแสงอรุณและยาขี้ผึ้งถอดเสี้ยนปัจจุบันอยู่ระหว่างการศึกษาตำรับยาของหลวงปู่ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระบรรเทาอาการของโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงทั้งนี้ทางจังหวัดบึงกาฬโดยในอำเภอโซ่พิสัยได้สนับสนุนชุมชนในการทำแนวกันไฟและกิจกรรมการขุดลอกหนองบึงซึ่งเป็นแนวทางของหลวงปู่ที่ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา 26 ปี องคมนตรีติดตามการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปประชุมติดตามขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวน 59 โครงการซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริไว้รวมทั้งเป็นฎีกาที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือจำนวน 29 โครงการ ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 30 โครงการ เป็นโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จ 23 โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการ 3 โครงการ และมีแผนการดำเนินการในปี 2569 จำนวน 4 โครงการ ส่วนโครงการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีมี 53 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 43 โครงการ อยู่ระหว่างก่อสร้าง 4 โครงการ และอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อม 6 โครงการสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณน้ำเก็บกักในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ และอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สามารถรับน้ำได้อีก47%โดยทางจังหวัดมีมาตรการเตรียมความพร้อมและแนวทางการช่วยเหลือโดยการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในช่วงบ่ายที่โครงการพัฒนาแหล่งน้ำช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งฝนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอทุ่งฝนองคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานโครงการประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลักคือกิจกรรมก่อสร้างฝายพร้อมระบบส่งน้ำกิจกรรมก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าแห่งที่ 1 พร้อมระบบส่งน้ำและกิจกรรมก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าแห่งที่ 2 พร้อมระบบส่งน้ำโดยโครงการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2564 ตามที่ราษฎรบ้านทุ่งฝนขอพระราชทานความช่วยเหลือ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ